ค่ะวันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทอดกะหล่ำปลีน้ำปลานะคะทุกคน ตั้งน้ำมันค่ะพี่วันจะใช้น้ำมันหมู ใช้น้ำมันหมูนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะไฟไม่ต้องไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงมากค่ะเอากะหล่ำปลีลงไป กะหล่ำปลีพี่วันจะเด็ดเอานะคะ พี่วันจะเด็ดเอา เอาให้ให้มันสะเด็ดน้ำ เอามาใส่ตะกร้าให้มันสะเด็ดน้ำนะคะทุกคน ทอดกะหล่ำปลีน้ำปลานะคะ เนี่ย กะหล่ำปลีอันนี้ทอดแล้วมันจะกรอบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะเอามาเอามาทอดก่อนทอดทอด ทอด พอมันโดนน้ำมันแล้วมันโดนน้ำแล้วมันก็จะยุบนะ หอมมากเลยอ่ะ กะหล่ำปลีอ่ะมันหอมอยู่แล้วเขาเป็นเอกลักษณ์กลิ่นเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเองค่ะ กะหล่ำปลีทอดน้ำมันนะคะ ค่ะพอกะหล่ำปลีมันโดนน้ำมันแล้วมันก็จะ มันก็จะนิ่มนะคะทุกคนแล้วก็ตักขึ้นตักขึ้นมา ตักขึ้นมาตักขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะทุกคน ตักขึ้นมา ถือเอามาเอามาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำมัน กะหล่ำปลีมันจะ เนี่ยค่ะพักไว้พักไว้ค่ะพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมัน หลังจากที่เราพักกะหล่ำปลีไว้นะคะเราก็จะใส่น้ำปลา ผัดเลยนะคะอันนี้เอามาผัดเอามาผัดน้ำปลา น้ำตาล เปิดแก๊ส ไฟแรงเลยนะคะทุกคน กะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะคะ ผัดให้หอมเลย หอมน้ำปลาน้ำปลาอย่างดี ผัดให้หอมเลยนะคะทุกคน อืม หอมมากมันจะหอม อืมพี่วันจะไม่ใส่น้ำนะคะจะไม่ใส่น้ำเสร็จแล้วก็เอากะหล่ำปลีลงไป นี่ค่ะ จะหอมน้ำปลามาก ผงชูรสนิดนึง พี่วันจะใส่เห็ดหอมนะคะทุกคนเห็ดหอมแล้วก็พริกเพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามนะคะ กระเทียม ผัดไปก่อน เนี่ยค่ะ มันน่ากิน กินได้ค่ะ อ่ะอืมอร่อยมาก สูตรไม่ตายตัวนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟค่ะ โรยด้วยกระเทียม กระเทียมเราเจียวเองค่ะ น่ากินค่ะ